สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งความถี่วิทยุ ICOM V80 นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราดูที่หน้าจอความถี่ ถ้ามีคำว่า MR นี่คือมันจะอยู่ในโหมดที่เราบันทึกช่องไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เรากดปุ่ม VFO หนึ่งครั้งนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง ต่อไปให้เรากด ช่องความถี่ที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมต้องการตั้ง 163955 นะครับมากดที่แป้นความถี่ได้เลย เมื่อกดเรียบร้อยแล้วต่อไปการบันทึกช่องให้กดปุ่มฟังก์ชันหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกดปุ่ม VFO ทับ MR ครับ หมายเลขช่องจะกระพริบ สมมุติว่าเราต้องการช่องไหนให้เรากดปุ่มลูกศรขึ้นลงนะครับ สมมติว่าผมต้องการ ช่องที่ 3 นะครับ การบันทึกก็คือกดปุ่มฟังก์ชันหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่ม VFO ทับ MR ค้างไว้นะครับ คราวนี้ ผมบันทึกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดูในช่องที่เรา memory นะครับ กดที่ปุ่ม VFO ทับ MR ครับ เห็นไหมครับว่าช่อง 3 ความถี่ขึ้นมา 163955 ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ สำหรับการตั้งความถี่ V80 ก็ไม่ยากนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ